เคยเล่นนี่ป่ะที่มันเป็นเกมเกมต่อสู้ที่แบบว่า เป็นภาพ
อ๋อไอเกมต่อสู้ไอที่เป็นถือปืนเข้าไปในป่าใช่ไหมแล้วก็แบบโดน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นอันนั้นคนต่อสู้
อันนั้นไม่ต่อสู้
เดลต้าเดลต้ามีการปะทะเกิดขึ้นทราบแล้วเปลี่ยน
แล้วมันจะไปยิงคนป่า แล้วคนป่าแม่งกรูเข้ามา
คนป่าแม่งเดินกัดอ่ะ
ต่อสู้คนป่า ปลา
เฮ้ยบีบี
แยกเลยแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
แยกหลาย
เว่ยเลย
เอลโหล
ต้องต้องโดนต้องโดนอัด
ต่อย
ลบสิบสองไปเลยไอ้เหี้ยแล้วมันผัดกันมาด้วยนะ
ไม่โดน
ความหลัง
มึงจะมีดเหรอไอ้ตัวนั้น
ผมฝ่ายจี้จี้เอฟแม่งพูดไทยได้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วด้วย ไอ้พูดพูดจีนเอฟบอกว่ากินข้าวหรอมา
ตาปรับแสงไม่ทัน
กินข้าวหรอมา
เมื่อกี้แม่งเจอแต่หลัง
เออ
thirty seconds left.
เข้าปะ
หลังวะหลังหลังหลังเฮเว่น
น่าจะไปเจ็บ
เราเราลงมาเออลงมาแน่
อ้าวไอ้เหี้ยมันมายิงหัวกู
สวยสวยสวยกายรอเวลา
กระโดดตายเจ็บเจ็บมากกายเจ็บมากเจ็บมาก จะมาอะไร
ไอ้เหี้ยช็อตตี้เลย
เย้ ไอ้เหี้ยชักกระสุนอยู่
โดนอะไรอ่ะ
ที่เวเลมันตก เอ้า
ไอ้ท่อ
ที่ขวาไม่โดน สามตัว
แล้วน่าจะ
อุ้ย อุ้ย
Last player. Last player.
ไม่โดนแล้วนะ
Down and out.
Last player.
เย้ลบร้อยหนึ่งแล้ว
Attackers win.
เฮ้ยแม่งมีกี่ เฮ้ยหลังเรามา
มันเข้ามาไปแล้วเข้ามาไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ไม่ออกไอ้เหี้ยบอกว่า เหี้ย แหมอด อดกลั้นมานานอยากพิมพ์สักทีว่ะ
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วทุกคนได้เวลาผมเอาจริงแล้วสินะ exitlag dot com ก็ดาวน์โหลดตรงนี้เลยละกัน นี่เลยครับท่าไม้ตายของผม วิชาลับ Exitlag นี่แหละท่าไม้ตายของผมที่ทำให้ปิงในเกมของคุณเนี่ย มีความเสถียรแบบสุดๆ ไม่หลุดระหว่างเกม ไม่มี packet loss ผมบอกเลยนะว่าใช้งานง่ายๆ มีให้ทดลองใช้ด้วยเพราะว่าหลังจากที่ทดลองใช้เนี่ย พวกคุณทุกคนจะโดนตกแบบผมแน่นอน เพราะว่าผมจัดมาแล้วแบบรายปี อ่ะเนี่ยไม่เชื่อดู เอาจริงนะเพราะว่าปกติพวกผมเนี่ยก็ใช้กันอยู่แล้วนะ แล้วก็ใช้กันทั้งตี้ด้วยครับ ถ้าไม่เชื่อนะทุกคนดูนี่ผมใช้อยู่แล้ว อันนี้คือที่ผมใช้นะแบบ squad นะครับอันเนี้ยไอเจเป็นหัวตี้เห็นปะอ่าซึ่งเขามีหลายแพ็กเกจมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโซโล่คนเดียวตึงๆ หรือแบบว่าจะมาสวีทกัน สอง คนแบบว่าดูโอก็มีนะคอฟและนี่เลยครับทีเด็ดคนเพื่อนเยอะ ห้า คนเต็มๆใน squad หารกับเพื่อนเนี่ยยิ่งถูกลงไปอีก และตอนนี้โปรโมชั่นก็เขาชาร์จเราด่วนแบบทีเผลอครับ กับส่วนลดมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เพียงกรอกโค้ด iamSometimes ก้าวไปเลยส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขอย้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับแพ็กเกจรายปี เฉพาะบนเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ ลดเยอะอย่างโคตรเลย ส่วนวิธีการกรอกโค้ดก็ง่ายๆ กรอกในช่องนี้และกด Apply ไปเลย และวิธีการใช้งานก็ง่ายๆ ไม่ถึง สิบ วิ ไปดูกัน เข้ามาหน้าแรกกดบวกตรงนี้ add เกม เออ แล้วเขามีมากกว่า สามพัน เกมเรียกได้ว่ามีแทบหมดทุกเกมอ่ะทุกคน กดเลือกเกม Valorant หรือว่าเกมที่ทุกคนต้องการ เลือกเซิร์ฟที่เราจะเล่นตรงนี้ เอเชีย จะสิงคโปร์หรือฮ่องกงก็แล้วแต่เราไฟแมทนะป๊าบ ตรงนี้เปิดให้เป็นสีเขียว แล้วเราก็กด Apply Route สีส้ม เสร็จแล้วทุกคน อย่าลืมกดเปิดให้เป็นสีเขียว สองที่ในเกมที่เราเล่นนะครับ เพราะว่า Valorant เนี่ย เรื่อง ping อะสำคัญมาก ยิ่ง ping น้อย ยิ่งได้เปรียบ นั่นแหละทำไมจำเป็น และนี่คือผลลัพธ์ความคมอ่ะนะ โอ้โห ทุกคนดู โอ้โห ตอนแรก ping อย่างแกว่ง แต่ตอนนี้ ping นิ่งจัดๆงั้นก็เพิ่มความคมแบบเห็นได้ชัดนะดิ คม
Enemy remaining.
อยู่นี่อยู่ซ้าย
คม คือแม่คมขึ้น
มันไม่ลง
โดน timing แม่ง
เจ็บมากลอง
กล้าสองตัวกล้าสองตัว
เฮ้ยหลัง
เอ๊ะห้องน้ำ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 
One enemy remaining.
จะเป็นไรครับ
สามห้าสามเก้า
เฮ้ยมันต่าง เยอะจัด
One enemy remaining.
เหี้ย เอ้ย ไอ้นี้แม่งโอดินสองกระบอกแบดจัด
อุ้ยหัวเลยเหรอ
What the fuck bro?
Spike down A.
เฮ้ย
กดไปโดนเชือกมัน
เอองั้นไป ไปกันพี่
Spike down.
คมคม
One enemy remaining.
โอเมวัตไปไหนไม่รู้
เขาจะติ
One enemy remaining.
ลูเมียนตีลูเมียนตี
คม
สวยครับ
One enemy remaining.
Thirty seconds left. One enemy remaining.
<laughs>
I've got your One enemy remaining.
เชี่ยโคตรเดือด Exitlag
One enemy remaining. One enemy remaining.
เอา
เอา เอา
One enemy remaining.
ตามนี่นี่นี่
แต่มันน่าจะพลาด
เอาไปหนึ่งทำไม
เฮ้ยเก็บชิลลี่หน่อยเมน
คมคมแบบ Exitlag Exitlag คม
โอเค
<laughs> โดนด่าอ้าวเพิ่งเห็นโดนด่าเฮ้ย
อยู่ๆก็ขอให้รวย
ไอเศษพี่รอได้ แล้วบอก
คือมันโดนแฟดมันเลยไม่เห็น
Spike down mid.
ไอ้เต็งสัตว์
คอมบิทมีโค้กไม่มีโค้ก
เฮ้ยเอ็ดเอ็ดไก
เปี้ยเปี้ยเปี้ยโดนโดน
One enemy remaining.
มีขวาขวาขวาไม่ได้ผมเดินได้ผมผมเดินอีก
ปืนคุยแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่ชาย
เลิกเล่นแล้วไงบีลิงอ่ะ
เนี้ย
เฮียยังไม่เห็นตัว
โดนใครไม่โดนโดนเศษอีกแล้วไอ้เหี้ย
คิวเป็นไอออนมีคิวจอยเจ็บ
ทำเหี้ยอะไรที่
คิวจอยเจ็บมากคิวจอยสวยพี่
โดนลูกเอตัวเดียวแต่สไปอยู่นี่
เฮียไหลก็บอกจัดไอเกมก็โอนทีพี่เบก็โอน
มันซื้อด้วยเหรอมันซื้อด้วยเหรอเฮ้ยมาแล้ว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 
ไอ้มันติดมาเก็บบอม
เสียงมันหลุดเองครับ
มันโลกแล้วดิ
ไอ้เหี้ยแล้วโดน
ยิงไอ้เหี้ย
ใจไปแล้วมันเลยมา
<laughs>
One enemy remaining. Last player standing.
เหี้ยนัวให้เราทำไม
ปืนคุยอะไร
ยิงสะกิดซะด้วย
เอาไปเมน
อุ้ย
Another one.
แล้วใครติดไฟผมอะ
Spike down.
อุ้ย
ฆ่ากูเลยกูลบเกมแล้ว <laughs> เกมสตีน <laughs> ปืนแม่งยิงพี่ทำเพี้ยอะไรเลย กูใช้เป็นแรง ใครแม่งค่อยๆออกมาวะ ปืนแม่งยังไม่ยังไม่ไม่เท้าเท้าเท้าเทียม กูใช้ไม้เห็นแรงเลย คนที่ไหนวะ แล้วกูอ่านไทยก็ยากอยู่แล้วไอ้เหี้ยเย็นเฮียอะไรแม่งยิงกูหนึ่งสามกูยิงสามแปด กูจะบ้า
เพื่อนเล่นปืนอะไรวะ
เราเราไปอยู่ตรงบอมบ้านแต่ผมสโมองให้ เรารอฟัน
เอาได้อยู่ให้หมดอยู่ให้หมดเลย
อ่ามามามาอยู่หลังเจนนะ
โอ้ย
มาพี่พี่นั่งสโมองพี่มามามานั่ง
เอยเอาเอาเอาตัวมัง
รู้พิกัดรู้พิกัด
ผมผมถือมีดผมถือมีด
หรือตัวมัง
รู้พิกัดรู้พิกัด
พี่เอาตัวมังพี่เอาตัวมัง
ผมถือมีดเลยผมถือมีด
เฮเว่นเฮเว่น
เดินเดินเดินไม่เข้าอ่ะอันเนี้ย แต่ผมเห็นปะ
พี่ลงมาสิ
มีแต่ผมเห็นปะพี่
มาแล้ว
Player standing.
I'm not just an archer, you know.
ทำไมมันแล้วทำไมมันโดดลงมาข้างหลังเราอะ
กระสุนกูยิงน้อยๆอยู่อยู่รู้ป่ะไอ้สัตว์เลย
ยืนพาราชูตลงไปกลางซุ้มโจรนั่น
มาชูด
ขอกระสุนเพิ่ม น้องบอกขอกระสุนเพิ่มไม่ไหวแล้ว
ทดสอบทดสอบ
One enemy remaining.
เย็นดิ เหี้ย
Flawless.
ไม่ได้เล่นเหี้ยเลย
Win.
What the fuck เบื่อเอเลียสบอย
แม่งยี่สิบเจ็ดคิว from Elite and Odin Pain in my ass ไอเศษบอก
เสียชื่อว่าหลบหลบขอทางหน่อย
แม่ง
ออยกัน
แม่งไม่ใช่แม่งไม่ใช่คนไทยแน่นอนคนนี้เป็น
เพื่อนมากับเบาๆขอแซงหน่อย
แม่ง
ชื่อคอมโบ
ยังไงก็เป็นเป็นพี่ชายนายเจล
ผมว่าคลิปนี้จะคมโดนใจทุกคนนะครับปลายปีนี้กลายเป็นคนใหม่ที่ยิงคมขึ้นด้วย Exitlag กันดีกว่า ดาวน์โหลดแอป Exitlag จากลิงก์ในช่อง description ใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมใช้โค้ด iamSometimes ด้วยนะครับ ส่วนลดนี้ลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแผนสมาชิกรายปีกันไปเลยนะครับ Happy New Year นะจ๊ะ ฝาก Exitlag ไว้ในใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย